ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในงาน World Travel Market 2024 ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 เวลา 14:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 7 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในงาน World Travel Market หรือ WTM 2024 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 พฤศจิกายน 2567 ณ Excel London กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเข้าร่วมงานต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 43 ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์คณะสื่อมวลชนจากประเทศไทย โดยมีพระดำรัสถึงการนำกระแสหมูเด้ง ลูกฮิปโปแคระที่กำลังกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาต่อยอดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทย
หมูเด้งก็ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ นักท่องเที่ยวเพิ่มนักท่องเที่ยวนะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยใครๆก็อยากจะมา เยี่ยมหมูเด้งมา ประสบพบกับความน่ารัก ด้วยตัวเองเนี่ยมีที่มีผู้หญิงอเมริกาคนหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมที่เข้ามาประเทศไทย 18 ชั่วโมง เพื่อนั่งเครื่องบิน 18 ชั่วโมงมาอยู่ไม่กี่ชั่วโมงเพื่อมาดูหมูเด้งอาจจะต้อง เข้าแถวดู ในตอนนั้นเข้าแถวดูหมูเด้ง หลายๆชั่วโมงหน่อยหนึ่งได้ดู 5 นาทีนะคะแล้วเขาก็เลยก็มา2หนแล้วกลับมาก็เป็นปรากฏการณ์ที่ น่าตื่นเต้นมากเลยแต่เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อยอดในเรื่องนี้ในการสำหรับในการท่องเที่ยวของเรานะ เพราะหมูเด้งก็อยู่ที่สวนสัตว์เขา เปิดเขาเขียวที่ชลบุรีเพราะฉะนั้น ในจังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดรอบๆชลบุรีเนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอด เชิญชวนให้ผู้คนมาท่องเที่ยวมาชมอัตลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดรอบๆนะแล้วก็ได้ดูมาท่องเที่ยวไม่ทราบว่า มีการท่องเที่ยวที่ชลบุรีก็มีทะเลมีอาหารทะเลมี อะไรดีๆเยอะแล้วจังหวัดรอบๆก็ รวมทั้งกทมด้วย
พร้อมกันนี้มีพระดำรัสถึงการต่อยอดและประยุกต์ผ้าไทยเป็นสินค้าท่องเที่ยวระดับโลก รวมถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน Sustainable Tourism ต่ออนาคตของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย
เราก็ต้องรณรงค์ให้ นักท่องเที่ยว มาท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ใช่ไหมมาให้รักธรรมชาติให้รู้ว่าถ้าไม่มีธรรมชาติเราก็จะไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวเราสถานที่ท่องเที่ยวเราก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเราก็ไม่มีเงินจาก รายได้จากการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังในเรื่องนี้เพราะในการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน sustainable tourism นี่ก็เหมือนเปรียบเสมือนวัคซีนใช่ไหมเรามีวัคซีนโควิดเราไม่พูดถึงแล้ว เราก็มีวัคซีนเพื่อจะอนุรักษ์การท่องเที่ยวให้ อยู่สถานที่ท่องเที่ยว สินค้าการท่องเที่ยวต่างๆให้อยู่กับเรานาน นานชั่วกาลประวัติศาสตร์
นอกจากนี้ยังมีพระดำรัสเชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยในปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year 2025 โดยขอความร่วมมือคนไทยร่วมเป็นเจ้าของบ้านที่ดี ให้นักท่องเที่ยวสัมผัสเสน่ห์ไทย เช่นรอยยิ้มคนไทย อาหารไทย มวยไทย ผ้าไทย และเทศกาลต่างๆ จากนั้นทรงสาธิตการออกแบบตกแต่งตุ๊กตาหมีเท็ดดี้เฮาส์ด้วยเครื่องแต่งกายชุดผ้าไทยหลายรูปแบบ เช่นชุดไทยประยุกต์ ชุดผ้าบาติก ชุดช้าง ชุดมวยไทย และชุดลอยกระทง โดยให้ตุ๊กตาหมีในชุดไทย เป็นตัวแทนของมรดกทางวัฒนธรรมไทย สะท้อนความเป็นไทย ผ่านเทศกาลประเพณีซอฟต์พาวเวอร์ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งที่คงแนวคิดความยั่งยืน เพื่อสนับสนุนช่างฝีมือท้องถิ่น เป็นการต่อยอดและเพิ่มมูลค่าแก่สินค้าไทยในอีกรูปแบบหนึ่ง การเข้าร่วมงาน World Travel Market ของททท.ในปีนี้ ออกแบบและตกแต่งคูหาประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Ignite Thailand Soft Power and Sustainability นำเสนอเสน่ห์ไทยหรือ Soft Power โดยใช้โทนสีของผืนผ้าที่มาจากธรรมชาติ รวมทั้งงานจักสานจากภูมิภาคต่างๆ มีผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยเข้าร่วมงาน ประกอบด้วยผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมรีสอร์ท DMC หรือ Destination Management Company จากกรุงเทพมหานคร ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีทั้งผู้เข้าร่วมงานเป็นครั้งแรก และผู้ที่เคยเข้าร่วมงานมาแล้ว เพื่อสร้างโอกาสในการนำเสนอสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวไทย ในงานส่งเสริมการขายที่ใหญ่และสำคัญของโลก อีกทั้งยังมีหน่วยงานพันธมิตรอื่น ๆ ทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทย Thailand Privilege Card TPC บางกอกแอร์เวย์ส และการบินไทย ตลอดจนได้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าทอทำมือจาก 6 จังหวัดเมืองน่าเที่ยว ได้แก่แม่ฮ่องสอน ลำปาง แพร่ สุโขทัย สกลนคร และเลย มีกิจกรรมสาธิต การปักเย็บของที่ระลึกจากผ้าทอทำมือ 6 จังหวัด กิจกรรม DIY Experience ประดิษฐ์ของที่ระลึกจากผ้าไทย เช่น Lucky Charm สำหรับห้อยตกแต่ง เข็มกลัดติดเสื้อพินแบบต่างๆ การประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยว Five Routes Ignite Thai Craft ประกอบด้วยสงขลาปัตตานี เชียงใหม่ พระนครศรีอยุธยา ขอนแก่น และกรุงเทพมหานคร เชื่อมโยงการเดินทางท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์จริง ในพื้นที่ต้นกำเนิดวัตถุดิบ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเป็น Five Must Do in Thailand Must Buy นำไปสู่การกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน และส่งมอบประสบการณ์ที่มีความหมายแก่นักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง เกิดเป็น Your Stories Never End สร้างความประทับใจไม่รู้จบแก่นักท่องเที่ยว ทั้งนี้ช่วงเช้าได้จัดพิธีเปิดคูหาประเทศไทย โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รวมทั้งมีกิจกรรม Press Conference และการมอบรางวัล Responsible Thailand Awards 2024 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน